อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาเจอแอดมินธงชัยศรีสมพรนะครับแอดมินท่านเบิร์ดเรา เดี๋ยวเราจะจัดกันไปสักหนึ่งบทเพลงนะครับ ทักทายกันเช้าๆเอานะครับเอานะครับ เลยถ่ายเลย ถ่ายรูปเออเออทักทายกันนะครับ โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับท่านเบิร์ด ไปแล้วครับ